ครู
ผู้แต่งค่ะ
เพิ่มเวลาอีก หนึ่งอาทิตย์
ผู้แต่งก็พูดทุกคาบนะคะ
นะ
เพื่อที่จะได้ให้นักเรียนจำได้ผู้แต่งคือหม่อมเจ้าอิสรญาณนะคะ
อันนี้คือ ไม่รู้ข่าวดีครับ แต่ <laughs> วันนี้
แต่งขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่สี่
มีงานนะครับมีงาน
เนาะ
เพิ่มก็คือจะสั่งแบบฝึกหัดเพิ่มแต่ว่าเออไม่ได้อย่าลืมเนาะแบบฝึกหัดอยู่กับครูเออเอาเป็นว่าช่างมัน
เป็นคนที่คิดไม่เหมือนคนอื่น พูดไม่เหมือนคนอื่นทำไม่เหมือนคนอื่น
ปล่อยไว้ก่อน สรุปว่ามีงานไม่มีอะไรนะครับก็คือแชร์งานเก่า
จน ครั้งหนึ่งนะคะมี
เตรียมรอส่งในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
รัชกาลที่สี่เนี่ยไปตรัสว่าเป็นคนบ้า
ก็คืออาทิตย์นี้จะเรียนออนไลน์วันเดียววันที่ยี่สิบสองเนาะแล้วก็ยี่สิบเจ็ดก็รอส่งเพราะวันที่ยี่สิบเอ็ดครู
นะคะ พระองค์ก็เลยรู้สึกน้อยอกน้อยใจมากก็เลยไปแต่งเพลงยาวบทหนึ่ง
ไปเขียนแล้ว ไปทำเว็บไซต์โรงเรียนฉะนั้น
ภายหลังก็เลยเรียกว่า
ก็ขอแจ้งให้ทราบแล้วกัน
ภาษิตอิสรญาณที่เราเรียนอยู่นี้แหละ
อ่าที่แบบว่าหน้าจออะไรนี้หมดนะครับ
คนบ้าที่เขากล่าวหาว่าบ้า
จะได้เริ่มเลยนะทีนี้มาแชร์เรื่องคะแนนเพราะว่า
นะคะ ได้ไปแต่งกลอนคนบ้าจริงๆมันจะแต่งกลอนได้ไหม
เอ่อ
<laughs> ก็คงไม่ไม่ขนาดเนี้ย
คนที่เข้ามาทำ
เออ
ทำน้อยหน่อย
นะ อาจจะแต่งได้แต่คงไม่ได้เก่งขนาดนี้อ่ะ
ครับเข้ามาทำไม่กี่คนเองประวัติศาสตร์นะครับ
ลักษณะคำประพันธ์ค่ะ
มีเข้ามาทำสามคน
เป็น
นี่
กลอนเพลงยาวนะคะ
ผ่านทั้งสามแล้วด้วยเออ
ถ้าครูถามว่า
มีเอวิกานะครับได้สิบเต็มเนาะ
กลอนเพลงยาวมีลักษณะคล้ายกับกลอนชนิดใดตอบว่ากลอน
คงพอใจแล้วแหละก็เออไม่ต้อง เรียกอะไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับ
สุภาพหรือกลอนแปด นะคะ
อนุภาพคุณสิงห์ได้เก้านะครับ
ตอบว่ากลอนสุภาพหรือกลอนแปด
อันนี้คือวิชาประวัติศาสตร์นะครับ
อ่าแต่สิ่งที่กลอนเพลงยาว
ภาษาไทยไม่บอกนะบอกไปแล้วนะครับว่าภาษาไทย
ไม่เหมือนกลอนสุภาพก็คือ
จะจะบอกเฉพาะคนที่มาถามนะครับ
ขึ้นต้นบทแรกค่ะ
เขาเคยแจ้งไปแล้วเอาทีนี้
บทแรกที่ขึ้นต้นขึ้นต้นด้วยวรรคอะไร
มีเอวิกามี
วรรครับปกติกลอนเนาะ
อนุภาพแล้วก็มีทิพรัตน์นะครับที่ถามก็ผ่านหมดนะครับสามคน
ตืดตืด ตืดตืดก็จะเป็น
อันนี้ประชาสัมพันธ์ในการที่เหลือกรุณาตามด้วยนะครับ
สดับ รับ
ฝั่งแบบทดสอบวิชาประวัติศาสตร์นี้ครูให้เวลาทำทั้งอาทิตย์เลยนะครับจนถึงวันอาทิตย์
รอง ส่ง ใช่ไหมแต่อันนี้กลอนเพลงยาวเนี่ย
นะวันอาทิตย์โดยให้ทำซ้ำได้นะครับ
มันแปลกจากกลอนสุภาพก็คือมันขึ้นต้นด้วยวรรครับเลย
เข้าใจใช่ไหมทำซ้ำได้เลยโดยที่ชื่อเดิม
นะคะ เนาะ และ
สมมุติว่าอนุภาพคุณสิงห์
จบด้วยคำว่า ถ้าครูถาม
ไม่พอใจเก้าคะแนนอยากได้สิบ
กลอนเพลงยาว
ก็ทำซ้ำได้
มาอาจจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าอะไรเสมอ
ทำซ้ำ กี่รอบก็ได้จนกว่าจะได้สิบเข้าใจครับก็คือแล้วแต่หรือแล้วแต่วิธีอย่าลืมนะนักเรียนว่า
ก็ตอบว่าลงท้ายด้วยคำว่า นักเรียนแอบตอบไปตามครูนะจะได้จำได้เอ่ย
แต่ถ้านักเรียนทำซ้ำแล้วนักเรียนดันทำได้น้อยกว่า
ลงเอยกันนี่เห็นไหมเป็นที่มาของคำว่าลงเอยกันก็คือสมัยก่อนเนี่ย
คะแนนของนักเรียนจะเป็นคะแนนที่น้อย เตือน อ๋อ
ผู้ชายเนี่ยชอบแต่งกลอนเพลงยาว
แนะนำสำหรับคนที่ได้คะแนนน้อยครับพวกได้ห้าได้หก
ไปจีบผู้หญิง
เออหรือไม่คนที่ตก
นะคะ และกลอนเพลงยาวเนี่ย
ทำซ้ำกี่รอบก็ได้นะมันจะเหมือนเกมนะนักเรียนก็คือติ๊กมันบอกว่าถูกหรือผิดเลยอย่างเงี้ย
มันลงท้ายด้วยคำว่าเอย ก็เลยเป็นที่มาว่า อ่าสองคนนี้เขาได้ลงเอยกันแล้วนี่เห็นไหมอ่ะโอเคไปต่อนะคะ
เข้าใจนะครับฉะนั้น ก็ เรียกว่าอะไรล่ะ
นี่เห็นไหม
ต้อง
ขึ้นต้นด้วยวรรครับนะคะ
ต้องอะไร
แล้วสัมผัสทุกอย่างเนี่ยเหมือนกลอนสุภาพเลยนะคะ
ต้องต้อง ต้องชัวร์ๆต้อง ครูไม่จับเวลานะครับจะทำได้เลยตลอดเวลาโอเคเนาะครูเห็นมาทำแค่สามคนนะครับเลย
เหมือนกลอนสุภาพออกข้อสอบแน่นอน รอบนี้อย่าได้สามกันนะ
จะได้เอามาเพิ่มนะครับ ใครที่สอบตรงนี้เสร็จแล้วก็คือทำเว็บไซต์โรงเรียนได้เลย
อย่าได้สามกันนะเขินเลยเจอคะแนนได้สามคะแนนครูเนี่ยเขินเลย
เฟิร์สได้สิบอย่างเงี้ยครูก็จะกรอกลงในเว็บ
โอ้สอนเกือบตายได้สามไม่เอานะคะเอาเยอะกว่าสามนะ
ว่าสิบนะครับหน่วยที่หนึ่งได้สิบเต็ม ตอนนี้รู้สึกว่าเฟิร์สจะได้น้อยได้ได้ได้
เอาแบบหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเลยนะคะ
นะครับก็จะเอาไปเป็นหลักเรียนนี่ของจริงนะ
เนาะหมูทองโชคดีและหมูทองได้เข้ามาวันนี้
ฉะนั้น
จะเป็นการสรุป
จัดการได้ด้วย
นะคะ จะเป็นการสรุปก็จะ
โอเคเนาะ
บอกเลยตรงไหนออกข้อสอบอะไร อืมลงท้ายด้วยคำว่า
ประวัติศาสตร์ให้ถึงวันอาทิตย์นะครับแล้วครูจะปิดระระบบนะครับก็คือนักเรียนไม่สามารถเข้ามาทำได้
เอ่ย นะ อ่ะ อิศรญาณภาษิตนะคะ ก็คือ
ครูจะขอจำกัดเวลาแล้วกันเพราะว่า
ภาษิตแปลว่าคำสอนหรือคำพูด
มัน
อิสรญาณก็คือชื่อของคนแต่งนะคะ
มันจะยืดเยื้อนะแล้วครูจะไม่ได้รวมคะแนนทันทีนะเอางี้ดีกว่านักเรียนครูจะปิดหมดเลย
ดังนั้นรวมกันก็คือคำพูด
การสอบของป
หรือคำสอนของหม่อมเจ้าอิสรญาณนะคะ
หกทุกหน่วยทุกอะไรตั้งแต่วันที่สองหรือสามนี่แหละเป็นต้นมานะครับถ้าใครไม่ไปตามเคลียร์ครูจะปิดทั้งหมดเลยนะครับ
มีเนื้อหา ให้ข้อคิด นะคะ
แล้วคนไหนไม่มีคะแนนครูจะถือว่า
คติเตือนใจ นะ
เราไม่ได้เข้ามาสอบ
สอนเรื่องการปฏิบัติตนนะคะแต่บางครั้งบางตอนก็เป็นยังไงคะ
แล้วจะไว้เก็บตกทีหลัง เข้าใจเนาะนี่คือ
ประชดเหน็บแนมด้วยนะคะเนื่องจากน้อยใจอยู่
บอกแล้วนะมันจะปิดวันอาทิตย์นี้ครับเท่านั้นทุกอย่าง แล้วก็จะเริ่มไปลงใหม่นะครับก็คือถ้าสอนอะไรใหม่ให้สอบใหม่อะไรเรียนมาใหม่นะครับ
โดนกล่าวหาว่าเป็นคนสติไม่สมประกอบก็เลยน้อยใจ นะคะอ่ะไปต่อ
แต่จะปิดหมดเลยจะเคลียร์ทิ้งทั้งหมดนะครับ
อ่า
โอเค
อันนี้ อันนี้เป็น
ทั้งประวัติไทยทั้งภาษาไทยครับจะปิดหมดนะครับในการสอบออนไลน์นะทั้งหมดการสอบออนไลน์
ขึ้นต้นเนาะเห็นไหม สดับรับนะเห็นไหมขึ้นมาด้วยวรร ครับนะคะ แล้วก็ยาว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 ไปอ่ะ
หนูหนูน่าจะเคลียร์หมดแล้วเฟิร์สไม่มีปัญหา
คราวนี้ไปอยู่ตรงที่เรา
อันนี้หมายถึงคนอื่นนะที่สามารถเข้ามาทำได้
ตรงที่เราเหมือนเดิม
ครูบอกแล้วนะโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ทำได้นะเพราะว่ามันกรอกชื่อคนละคนเนาะ
นักเรียนม. สามเรียนได้เร็วนะ
แต่ไอประวัติศาสตร์
เรียนได้เร็วพอสมควรเลย
มันเป็นเอ่อมันเป็น Word Wall นะมันเป็นการสอบอีกแบบนึงซึ่งไม่ใช่ Google Form เหมือนครั้งก่อนใช่ไหม
อ่ะ
ถ้านักเรียนจะแก้ตัวสมมติทิพรัตน์ใช่ไหม
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ถ้านักเรียนใช้โทรศัพท์เครื่องเดิมเวลานักเรียนเข้าไปทำมันจะขึ้นชื่อเดิมให้
อืม เดี๋ยวนะคะ
นักเรียนสามารถเอาชื่อเดิมแล้วก็คลิกว่าเริ่มใหม่ครับ
อ้าว อย่าบอกว่าจบแล้วนะ
เริ่มใหม่แล้วก็ทำใหม่ได้เลยเข้าใจเนาะโดยใช้ชื่อเดิมแล้วคะแนนมันจะไม่ขึ้นเยอะก็คือมันจะขึ้น
เฮ้ย จะจบแล้วเด็เหลือบทเดียว
ชื่อเดิมสมมติปิกอัพได้เก้าอยากได้สิบแล้วปิกอัพทำได้สิบปุ๊บก็มันจะเป็นชื่อเดิมนักเรียนก็ได้สิบ
อ่ะ เดี๋ยวครูพาอ่านนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขียนอะไรนะเผื่อไม่มีงานนะ เพราะมันจบแล้ว
แต่ถ้านักเรียนไปเปลี่ยนชื่อไปพิมพ์ชื่อใหม่
หรือว่าอาจจะมีแต่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเขียนอะไรนะคะ
ก็คือเอาโทรศัพท์เครื่องเดิมทำ
ถึงบุญมีไม่ประกอบชอบไม่ได้
หรืออะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มมาเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเข้าใจเนาะปิกอัพจะเป็นปิกอัพคนที่สอง
ต้องอาศัยคิดดีจึงมีผล บุญหาไม่แล้วอย่าได้ทะนงตน
เข้าใจใช่ไหมซึ่งถ้าเป็นไปได้ให้ใช้เครื่องเดิมทำในกรณีตรงที่คะแนน
ปุถุชนรักกับชังไม่ยั่งยืนอ่ะ
ไม่พอใจ
บทนี้น่าจะบทสุดท้ายละ
ไม่พอใจ
บอกว่าถึงเรามีบุญ
เฟิร์สนี่ไม่ต้องไปยุ่งนะครับจบแล้วไม่ต้องทำอะไร
แต่เราเป็นยังไง
ก็สิบเต็มก็จบ
เรามีบุญแต่เราทำตัวไม่ดีนะคะ
โอเคนะนี่
ก็ไม่มีประโยชน์
พูดแล้วนะ
แต่ถ้าเรามีบุญด้วย
สมมติตันหยงทำเนาะตันหยงใช้ชื่อว่า
คิดดีด้วยนะคะ
วิทยาพรใช่ไหมแค่นั้นก็ได้นะครูรู้ขอให้ชื่อจริง
มีประโยชน์แน่นอนนะคะ คนมีบุญเนี่ยก็อย่าทะนงตนไป
สมมติทำรอบแรกก็ดูได้ห้า
คนเรารักกันชังกันมันเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน
ไม่พอใจว่าเรื่องใหม่ก็ทำทำให้มันได้
วันนี้หนูอาจจะรักเพื่อน
เยอะขึ้นสมมตินะ
รักครู
จนกว่าจะพอใจแล้วครูให้เวลาหนึ่งอาทิตย์อันนี้ในกรณีวิชาประวัติศาสตร์นะส่วนภาษาไทยให้ทำได้แค่สองครั้ง
มากๆ อยู่มาวันหนึ่ง เกิดเรื่องผิดใจกัน เกิดเรื่องผิดใจกันพูดผิดหูกันหนูก็อาจจะ
แล้ว คะแนนเท่าไหร่เท่านั้น
ไม่รักแล้วก็ได้มันเป็นเรื่องที่เป็นไงคะไม่มีความ
ไปไล่สอบเอาเองนะครับก็คือภาษาไทยที่ผ่านมาทั้งหมด ก็ไม่ดีกว่าไม่สองครั้งหรอกนะใครอยากสอบใหม่ภาษาไทยก็ไปไล่สอบเอาเองครูจะยึดคะแนนที่เยอะที่สุดนะครับ
ยั่งยืนคงทนให้ทำความดีไว้นี่เห็นไหม มีบุญวาสนาแต่ก็ต้องทำความดี
ของคนคนนั้น
นะคะ คิดดีทำดีจึงจะ
เป็นหลักให้เวลามีแค่วันอาทิตย์นี้ถ้าใครไม่ทำก็จบเลยก็รอสอบ
ส่งผลดีนะคะ ถ้าหมดวาสนาแล้วก็อย่าทะนงตนว่าตัวเองเป็นคนที่มีบุญบารมี
โดยตรง สอบโดยตรงก็ข้ออันตรายก็คือมันไม่เปิดหนังสือดูไม่ได้
นะคะความรักความชังเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน
โอกาสที่จะได้คะแนนเยอะก็น้อยแค่นั้นเนาะ
อ่ะสุภาษิตก็คือทำดีได้ดีเนาะ
ฝากด้วยแล้วกัน
จบแล้วเด่นนี่ จบเฉย
หวังว่าพูดรู้เรื่องนะเพราะว่า
จบเฉย
ครู
อ่ะ มาดูเรื่องของ
มันปหกแล้วเนาะมันน่าจะ
อุ๊ย มสามวันนี้ปล่อยก่อนเวลาแน่เลย
ยากอยู่ การทำความเข้าใจ
จบเร็ว นะคะทบทวนให้แล้วกันเนาะ
อ่ะวันนี้จะขึ้นประมาณนี้นะครับจะ ที่อย่าง TikTok
ด้านวรรณศิลป์นะคะ ห
TikTok
ม่อมเจ้าอิศรยานใช้สำนวนไทยหลายสำนวน
ที่จริงเออ เรียกอะไรนะ ให้ทำไปแล้วอ่ะที่จริงก็ใน
นะคะใช้สำนวนไทยหลายสำนวนมาก
Google Classroom ก็ไป ใบงานก็เคยให้เนาะ
นักเรียนสังเกตได้เลยที่นักเรียนจดน่ะ
อันนี้สไลด์นี้ถ้าใครไปเปิดนะครับก็จะเจอ
หลายสำนวนเหมือนกันเช่น ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสาร
ประพันธ์อยู่แล้วแหละแต่ว่าจะบอกซ้ำหน่อยนะครับบอก
วันนี้ไม่มีงานเดี๋ยวครูจะไปทำเกม
ว่าจะ
ให้นักเรียนจับคู่สุภาษิตและความหมายวันนี้ไม่ต้องจดอะไรทั้งนั้น
แป๊บนึง ขอแก้
ไม่ต้องจดอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวจะให้เข้าไปทำในระบบนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้ เดี๋ยวจบคาบปุ๊บ ครูจะ ให้จับคู่คำศัพท์กับความหมาย เป็นเกมแต่เก็บคะแนน ห้าถึงสิบ คะแนน โอเคนะคะ วันนี้ไม่ต้องจดอะไรนะ ไม่ต้องมี ไม่มีงานที่เป็นงานมือที่หนูทำนะคะแต่ครูจะไปทำ
มารามเกียรติ์รามเกียรติ์ศึกไมยราพนะครับ
อ่าเกมออนไลน์ให้ เดี๋ยวจะบอกวิธีเล่นเออ
แนะนำนะนักเรียนให้ไปดูการ์ตูนนะครูส่งให้ผมเคยซ้อมดู
เดี๋ยวจะบอกลิงก์นะคะอ่ะ ดูสำนวนค่ะ
หรือว่าไปดูหาเองก็ได้การ์ตูนเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ
ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารเป็นยังไงคะ
มันจะเข้าใจอย่างดีเลยก็คือ
ผู้หญิงมักเสียเปรียบผู้ชายอยู่เสมอ
แทบจะจำคำประพันธ์ได้ทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าเป็นการเรียนปกติครูก็จะให้งาน
ข้าวสารเนี่ยมันงอกใหม่ไม่ได้เหมือนข้าวเปลือก เนาะ คนโบราณเขาสอนให้เราเนี่ยรักนวลสงวนตัว
จะให้งานเรียกอะไร
หนูสังเกตนะ
งาน บทประพันธ์เนาะจับกลุ่มใช่ไหมแล้วก็มีการท่องประวัติกลุ่มอะไรเงี้ยก็
ระหว่างผู้หญิง มากผัว กับผู้ชายมากเมีย เป็นยังไง
จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งบทนี้จะไม่มีบทอ่านรายการเป็นหลักแสดงว่าเราจะไม่ได้
สังคม ทำไมกลับรับ ได้ที่ผู้ชายมีหลายเมีย
ไม่ได้ท่องจำนะครับเข้าใจเนาะมันจะไม่เป็นการท่องจำการท่องจำเราอยู่ที่
แต่ถ้าผู้หญิงมีมากผัว อ่า มีสามีหลายคน ทำไมกลับรับไม่ได้
หน่วย
ใช่ไหมคะ ยิ่งสมัยโบราณนะ
ก็ให้ แต่จะมีการอ่านออกเสียงก็คือ
ผู้ชายคือ ในเรือนนี่คือมีแบบ
มีไหมตัวชี้วัดมีนะครับ
มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้านะ
ออกเสียงร้อยแก้วร้อยทองมีแน่นอน
เออ แต่ผู้หญิงนี่คือถ้ามีมากผัว
ก็
อ่ะ อย่างง่ายๆเลย แค่นางวันทอง
โอเคเนาะนี่คือตามตัวชี้วัดนะครับเนี่ยเรียกว่า
นางวันทองอ่ะ หนูเคยดูหนังอยู่เนาะที่เขาเอามาทำเป็นหนังครูก็
มั่วนะ นักเรียนต้องทำตัวชี้วัดพวกนี้ให้ครบนะครับ
ชอบอยู่ ชอบ ชอบเหมือนกันนะคะ
ก็คือเดี๋ยวจะสั่งเป็นเงินกัน
นางวันทองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมีมากผัวด้วยซ้ำ
อ่ามาดูสิ่งที่ต้องเรียนนะครับจากเรื่องนี้
ใช่ไหม มีแค่ขุนช้างกับขุนแผนสองคน
พระราชประวัติ ผู้พระราชนิพนธ์ก็คือ
แล้วไม่ได้อยากเป็นอะไรกับขุนช้างด้วยแต่ถูกเป็นยังไง
คนแต่งประวัติคนแต่ง บทนำเรื่อง
พอขุนแผน
เนื้อเรื่อง ย่อ
ไป
รามเกียรติ์เนาะก็คือเรื่องของมันคำศัพท์ถ้อยคำสำนวน
ออกรบ แล้วปลูกต้นไม้ ไว้ด้วยกันสองต้นแทน
สรุปความรู้ต่อการ์ตูน
ขุนแผน แทนนางวันทอง
ทีนั้นแล้วก็สอบนะครับมีสอบนะครับ
ถ้าต้นไม้ต้นไหน ถ้าต้นไม้ตายเหี่ยว
ซึ่ง จะไม่มีก่อนเรียนเนาะก็คือ
แสดงว่าขุนแผนตายอ่ะแล้วขุนช้างดันไปรู้ก็เลยไปเอาน้ำร้อนรด
นักเรียนเข้าไม่ครบทุกคนครูไม่สามารถทำประเมินได้
รดต้นไม้ ทำให้ต้นไม้ตาย
มาเลยก็
ทำให้ต้นไม้ตาย
มาแค่หลังเรียน
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ยายสอนอยู่ค่ะ
มาทีนี้
ยายสอน พี่อาร์ตก็สอนค่ะ
พระราชประวัติ
เดี๋ยวไปเล่นที่อื่นก่อนนะ ตอนกินข้าวเสร็จค่อยมาใหม่นะคะ
พระราชประวัติ คนแต่งก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับเออขอย้ำนิดหนึ่งก็คือ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยมาใหม่นะคะ พี่อายสอนบอกป้านะ
รามเกียรติ์เป็น
บอกพี่อายสอนอยู่นะคะ กินข้าวเสร็จค่อยมานะ
วรรณคดีที่แปลมาเนาะ แปลมาจาก
ไปไปน้องไปตรงไปเล่นที่อื่นก่อน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยมาหาพี่อายใหม่นะลูกนะ
อินเดีย
เออ น้องมาหาค่ะ
ฉะนั้น
น้องเชเอมกับน้องเคฟมาหา
พระราชนิพนธ์เป็นคนที่แต่งใหม่มาเอามาเอามาประพันธ์
เนาะครูสอนตอนเช้าครูอยู่กับเขาไม่ได้
เขาเรียก
อ่ะ นะคะ เห็นไหมพอต้นไม้ตาย
เข้าใจเนาะมันไม่ได้แต่งขึ้น
ตามสมัยโบราณนะคะถ้าเมียเมียของทหารตาย
อินเดียเรียนฝรั่งแต่ว่า เอามาแปล
จะถูกริบเข้าไปเป็นของหลวงริบเข้าไปในวัง
ฝรั่ง ดีเนาะ
เนาะทีนี้
ก็พระราชสมภพนี่เกิดนะครับ
ด้วยความที่แม่ของวันทองอ่ะ
ทบทวนนิดหน่อย
นางวันทองเองก็ไม่อยากโดนริบเข้าไปในวัง
เกิดไหมอยู่กับเองมายี่สิบปีนะแนะนำให้เปิดหนังสือดูด้วยก็ดีนะครับอันนี้ก็คือประวัติท่านนะครับพระโท
ก็เลยจำจะต้องแต่งกับขุนช้าง เห็นไหมไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำว่าจะมีมากผัว
ก็ดี
ก็ยังโดนตราหน้าว่าวันทองสองใจ
เจ้ากรมพระราชบิดาหลวงเพชรทองดีอะไร เดิมเดิมชื่อท่านคือทองด้วง
เห็นไหมเออคนโบราณเป็นแบบนั้น คนปัจจุบันเป็นไหม
ก็เผื่อมีข้อสอบไงอันนี้จำไว้ก็ดี
ครูว่าจริงๆอ่ะคนปัจจุบัน
เนาะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเขารับราชการนี้อันนี้ประวัตินะครูผมไม่อ่านทั้งหมดนะครับเอาง่ายๆก็คือรัชกาลที่หนึ่ง
ไม่ได้นับถือคนที่มีเมียหลายคนนะ เอาจริงๆนะ มองดีๆ ไม่ได้นับถือ
ก็คือ
ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ย
เป็น เอาง่ายๆคือเป็นเป็นคนที่
มีเมียหลายคนแล้วมันเจ๋ง
ประกาศ
มัน work มันมี
ประกาศสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เอางี้ดีกว่า
อำนาจมีอิทธิพลอะไรแล้วนะคะ ความเชื่อความรู้สึกของคนไทยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เอาง่ายๆคือเป็นคนที่มีความสามารถเก่งกาจอะไรสารพัดอะไรที่เขาพูดมานะครับแล้วอันนี้สำคัญก็คือสถาปนา
นะคะ อ่ะ สุภาษิตที่พบอีก หลายๆสุภาษิตเลยก็คือ
กรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่หกเมษายนสองสาม
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคือคนเราต้องอาศัยซึ่งกันและกันนักเรียนจำอันนี้ไว้นะครูจะเอานี้แหละไปให้นักเรียนจับคู่
ที่ จำไว้ครับที่ สถาปนากรุงเทพมหานครเป็น
ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคนเรามันอยู่คนเดียวไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวคือเป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์จักรี
มันเป็นสัตว์สังคมเราเนี่ยเป็นสัตว์สังคม
โอเคนะก็อันอื่นขอไม่พูดถึงมาก
เรียนบอกว่าอุ๊ยอยู่ในห้องหนูอยู่คนเดียวก็ได้ค่ะ
พวกนี้ จริงในยุคนี้นะในยุคนี้ก็เป็นยุคของการทำสงคราม
ไม่ต้องคบใครเลยก็ได้ถามจริงๆ
ดูเห็นไหมทำศึกสงครามกับพม่าหลายครั้ง
มันได้จริงๆหรอ มันก็คงได้เป็นบางเหตุการณ์
นี่เรื่อง นะครับ
บางกรณี
เอาง่ายๆก็คือจะมีสงครามอยู่ทีนี้ก็คือ
แต่บางครั้งการมีเพื่อนมันก็ดีนะคะ เนาะมันมีเพื่อนมันดีกว่านะคะ
มันจะมีเรื่องอื่นที่เข้ามาประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศที่
อ่า ผีซ้ำด้ำพลอย
มีวัดวาอาราม
อ่าแปลว่าอะไร
อะไรขนาดนั้นนะปัจจุบันนะ
ถูกซ้ำเติมเมื่อพลาดพลั้งหรือเมื่อถึงคราวเคราะห์
ผิดมันเริ่มมาทีละอย่างเนาะก็คือตั้งแต่สมัยก่อน
อ่า
เน้นๆเลยคือทางศาสนานะ
ผีซ้ำด้ำพลอยนะคะ
ก็ค่อยมีกฎหมาย
ถูกซ้ำเติมกูจะเอาอันนี้แหละไปออกให้เธอจับคู่เลย
จำได้ไหมพวกมีคนทำนา คือแน่ใจว่าผู้สอบพวก
<laughs> ว่าแปลว่าอะไรอ่ะ
อาจจะยังได้นะเออนั่นแหละพวกมีคนทำนาพวกอะไรนะเขาเรียกกฎหมาย
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดค่ะ เขาบอกว่าปฏิบัติตามแนวทางของผู้ใหญ่ทำมาแล้วทำให้ไม่เกิดความผิดพลาด
เออ โอเคครับ เอาทีนี้
แต่ไม่แต่ในปัจจุบัน
มันจะเริ่มมาเรื่อยๆนะฟื้นฟูมาเรื่อยๆและสิ่งที่มากับความเจริญ
ถามว่า ผู้ใหญ่ทุกคนเชื่อถือได้ไหม
เหล่านี้ครับคือสถาปัตยกรรมพวกนี้ผมขอข้ามไปเลยนะนาฏศิลป์นี้ก็ก็ที่จะเป็นอิทธิพลจากต่างชาตินะครับเป็นหลัก
ก็ไม่ นะคะ ก็ไม่ไม่ทุกเรื่อง เนาะ ทุกอย่างเนี่ย
แล้วจะมีวรรณคดี
มันมีการเปลี่ยนแปลง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราในนิยายนิยาย
อย่างครูครูเคยบอกว่าอุ้ยครูเคยทำมาแล้ว
ที่เหลือนี่เป็นประวัติศาสตร์เอาไว้ที่หลัง
มันไปไม่ดีหรอกมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
เออ ทีนี้พระองค์ก็คือมีความปรีชาสามารถนะในด้าน
ในสมัยครูใช่ไหม แต่ในสมัยหนูมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้ววิธีการทำ
ซึ่งพูดกันตรงๆเราไม่รู้หรอกว่าใครช่วยแต่งบ้างนะครับแต่เขาก็
ผลลัพธ์ต่างๆมันก็เปลี่ยนไปแล้ว
คิดว่าเป็นท่านนะครับที่เป็นคนพระราชนิพนธ์
ดังนั้นเชื่อผู้ใหญ่เชื่อได้แต่ต้องมี
ตามหลักจริงๆแล้ว ส่วนใหญ่จะไม่มีคนช่วยนะครับเหมือนสุนทรภู่เคยรอสองแต่ง
วิจารณญาณด้วย มีสติคิดด้วยว่า
รัชกาลที่สองแต่สุนทรภู่เกิดในรัชกาลที่หนึ่งซึ่งให้ท่านช่วยดีกว่าท่าน
จริงแท้แค่ไหน นะคะอยู่ที่เราและนะฟังแต่ไม่ใช่ว่าไม่ฟังเลยนะ
เนาะ รายละเอียดไหมเนี่ยจะมีนักปราชญ์กวีร่วมแต่ง
จะเถียงคอเป็นเอ็นตลอดเวลาอันนี้ก็ไม่ได้แต่ฟัง
มีรามเกียรติ์อนุรุทธมีพระดาหลังเห็นไหม
และเอามาคิดต่อว่าเฮ้ยมันใช่ไหมมันจริงไหมมันจะดีจริงๆไหมนะคะ
เอาง่ายๆมันแสดงให้เห็นว่ารอย สนใจในเรื่องวรรณคดี
ทุกวันนี้มันพิสูจน์กันได้แล้ว
อยู่พอสมควรนะครับเข้าใจเนาะ
เนาะ อ่ะ
อ่านี่คือ
มีการใช้โวหารค่ะ
นี่คือประวัตินะเราก็อ่านสมมติ
น้ำตาลย้อยมากเมื่อไหร่ได้หนักหนา
ในชีวิตนั่นแหละ เมื่อวันที่เท่าไหร่
นะคะ
นะครับซึ่งไม่มีวันที่ให้นะครับเป็นพศสองห้าสองสามห้าสอง
อ่าหม่อมเจ้าอิศรญาณก็เปรียบเทียบนะคะ น้ำตาล
ข้อสอบมันนี้เลย
น้ำตาลหยดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลงกระบะ หยดทุกวันหยดทุกวัน
ข้อสอบอ่าพระ
หยดทุกวันวันหนึ่งน้ำตาลมันอาจจะเต็มกระบะก็ได้จริงไหม
ชนมพรรษาที่เจ็ดสิบสี่ ปีของราชยี่สิบแปดปี
จริง
สังเกตว่าภา ษัตริย์สมัยก่อนจะครองราชย์ได้ไม่ค่อยนานนะครับ
จริงค่ะ น้ำหยดลงมาวันหนึ่งน้ำมันก็เต็มแก้วได้
ส่วนใหญ่ก็คือจะขึ้นครองราชย์ตอนอายุเยอะนะครับ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็
เออเปรียบเทียบสิ่งที่เป็นนามธรรมให้ผู้อ่านเข้าใจ
จะสวรรคต ตามลำดับ นะมานะเรื่อง
เปรียบเทียบบุญกรรม หนูเคยเห็นหน้าตาของบุญไหม
จริงอ่านนี้ก็ได้เลยนะแต่รู้คิดว่าอ่านเยอะอ่านเยอะเออแล้วจะพูดให้ฟัง
บุญหน้าตาเป็นยังไงขาวๆอะค่ะ โอ้ยสีเขียวๆตรงกลางอะค่ะ เคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นนะคะ
วรรณคดีมันจะไม่มีอะไรมากนะนอกจากฟัง
กรรมเป็นยังไงกรรมสีม่วงอะครู
แล้วก็จำจำสะเก็ดให้ได้ถ้าใคร
กรรมมันสีม่วงอะเห็นไหม ไม่เห็นหน้าตามันเป็นยังไงไม่รู้
มีหนังสือก็ อันไหนสำคัญสำคัญก็สามารถขีดขีดไว้ได้
เราไม่รู้เลย มันเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมคือมีแต่ชื่อ
เผื่อมีข้อสอบ เพราะบัตรมันควรมีอยู่แล้ว
พูดชื่อลอยๆมา
อ่าวรรณคดีครับไปเออรามเกียรติ์เป็นวรรณคดีที่มีมาตั้งแต่กรุงศรี
นามธรรม อากาศอากาศเห็นไหมอากาศเห็นไหม อากาศก็ไม่เห็น
อยุธยา
เห็นแต่ตอนหนาวแล้วก็พ่นออกปากฟู
อ่าเนี่ยน่าจะ
ใช่ไหม เนี่ย บุญกรรม
กรุงศรีนี่คือยุค
รู้ได้ไงอ่ะ อันไหนตัวบุญ
ก่อน
อันไหนตัวกรรมไม่รู้แต่หม่อมเจ้าเอาความ
ก่อนรัตนโกสินทร์ถูกไหม ไม่ต้องนับธนบุรีนะเรียนเพราะว่าธนบุรีสร้างในแค่สิบสอง
ดีความชั่วบุญกรรมเราเนี่ยมาเปรียบกับน้ำตาลนะคะ
แสดงว่ากรุงศรีกับรัตนโกสินทร์ติดกัน
ให้มันหยดมันย้อยลงมาจนวันหนึ่งมันก็เต็มกระทะ
ติดกันเลยนะครับก็คือใกล้
ผู้เคยอ่านหนังสือเจอ
สันนิษฐานว่าไทยได้นำเรื่องรามเกียรติ์มาจาก
ก็ถามว่า
รามายณะ
เราทำบุญ
ของอินเดียเห็นไหมอันนี้ต้องจำนะครับ
ล้างบาปได้ไหม ครูก็เลยไป
คือมันมาจากอินเดีย
ก็คือ คือคือก็สงสัยเหมือนกันสมมติว่า
ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า สองพันปี
เราเคยแบบ
ถ้าใครเคยดูหนังครับหนังช่องแปด
อ่า ฆ่าไก่เพื่อไปวัดน่ะ
ชอบหนังอินเดียฉาย
<laughs> ฆ่าไก่ต้มไก่ไปถวายพระ
รามเกียรติ์เนี่ย ความรู้
ถามว่าเราได้บุญหรือกรรมมากกว่ากัน
ว่า นั่นแหละเห็นไหมมันเลยต้องประวัติจากอินเดีย
เราสามารถ เอาบุญนั้นมาล้างกรรมที่เราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้ไหมครูก็เคยสงสัยนะคะ
ซึ่งนักเรียนก็ต้องสงสัยนะว่า เราเรียนอย่างหนึ่งทำไมอินเดียแสดงอย่างหนึ่งคือมันเกี่ยวกับที่มันจะมีการเปลี่ยน
ทีนี้ครูไปอ่านหนังสือเจอเขาบอกว่าเปรียบเลย
เข้าไทย
เปรียบกรรมของเรากรรมชั่วของเราเนี่ย
มันถูกแต่ง เขาใช้โครงเรื่องเดียวกัน
เป็นเกลือ
แต่ว่าเปลี่ยนเยอะ
เป็นเกลือ อ่ะสมมติครูมี
สมัยอยุธยามี
เกลือ
รามเกียรติ์ฉบับแสดงว่ามีคนประพันธ์มาก่อนหน้านี้แล้ว
เกลือวาดยังไงอะวาดเกลือไม่เป็นอะ เป็นเกลือ อ่ะสมมติครูเป็นเกลือเป็นเม็ดเป็นเม็ดอะ
เห็นว่าเป็นเรื่องราวสนุกสนานตื่นเต้น
ให้เอาเกลือเนี้ย
ส่วนใหญ่จะไปใน
เออ อันนี้คือกรรมชั่วของเรานะ
โรงภาคโขนคือแสดงโขน
เอาเกลือเนี่ยไปละลายน้ำ
และบทละคร
เอาเกลือใส่น้ำค่ะ
ใช้แสดงละครลำ
ใส่น้ำ
ก็จะเป็นมหรสพต่าง
ใส่น้ำที่อยู่ในแก้ว แล้วเอาลอง ลองเอาน้ำจากแก้วไปใส่โอ่ง
ๆเขาบอกว่ารามเกียรติ์ฉบับที่มีเรื่องสมบูรณ์
ลองเอาเอาน้ำจากโอ่งไปใส่
เป็นเพราะว่าเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาท
แม่น้ำนี่เห็นไหมถามว่าเกลือมันยังอยู่ไหม
แต่นี่นะครับรอยหนึ่ง
เกลือมันยังอยู่แต่บุญมัน
ทำได้สมบูรณ์ที่สุด นะครับก็คือมีพระประสงค์ให้ฟื้นฟู
ก็เยอะกว่า อ่า ล้างไม่ได้ ล้างไม่ได้แน่นอนนะคะ
และได้เล่นละครในพิธีสมโภช
ดังนั้นครูบอกเลยนะทุกวันนี้
ในกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือเอาง่ายๆก็คือ
ใครทำอะไรนักเรียนอย่าว่า อย่าบอกว่าเฮ้ยครูครับผมเห็นเขาทำไม่ดีอ่ะ
จัดงานฉลองแบบว่า ประกาศสถาปนาพวกนี้ก็เอาให้ให้ใช้
เขาขี้โกงอ่ะ แต่เขารวยครับ
ให้ใช้รามเกียรติ์เอาไปเล่น
เขา เขาชอบโกงเงินชาวบ้านนะครับ
ส่วนใหญ่เอาไปเล่น
แต่ว่าเขาทำไม
มันสำคัญนะครับเอาไปเล่น
ได้ยินไม่ชัดเหรอครับ
ลอง เห็นไหม
แหละ
จัดพิธีพระราชพระบรมราชาภิเษก
โอ้น่าจะเป็นเพราะเน็ตคนอื่นได้ยินครูชัดไหมคะ
เห็นไหมราชาภิเษกก็คือ
คนอื่นได้ยินครูชัดไหมคะ
ตั้งนะครับตั้งกษัตริย์ตั้งพระมหากษัตริย์ให้ถูกต้องตาม
แจนแจนได้ยิน อ้าว
ระเบียบ
แสดงว่าเป็นเพราะเน็ตเดี๋ยวลูกวิน
ที่เราเห็นไหม
วินหรือใครเมื่อกี้
ราชาภิเษกนามยิ่งใหญ่
ไม่ ไม่ชัดเหรอ
ตัวทัพนี่ดับไปหลายวั นั่นแหละครับ
เอาทำไมล่ะ เน็ตก็
เรียกว่ารามพิสิทธิ์
เหมือนเดิมนะ
รามเกียรติ์เป็นบทละครในนะครับเป็นละครใน
เออน่าจะเป็นเพราะเน็ต นะคะ อ่ะ
ถ้าถามว่ารามเกียรติ์เป็นบทประพันธ์ประเภทใดคือตอบว่าเป็นละครนะเป็น
อ่ะ มันขาดขาด น่าจะเป็นหู
ละครเป็นละคร
โอเค โอเค
หมายครับถึงจะหายครับ
เนาะใช้ ละครในเขาจะใช้แต่ผู้หญิงแสดงเท่านั้นนะครับ
อ่ะอ่ะครูถอดครูถอดหูฟังออกดีขึ้นไหม
เป็นผู้เก่งความรู้
โอเคหายแล้วครับ
โอเคแสดงว่าแบตมันจะหมดค่ะ
แต่บางครั้งจะผู้หญิงล้วนนะ แสดงเป็นตัวชายก็เป็นผู้หญิงละครในความหมายว่าอยู่ในวังนะครับอยู่ใน
โอเคอ่ะใกล้จบแล้วแหละลูกวันนี้น่าจะปล่อย เร็วนิดนึง
ซึ่งเราไม่สามารถเข้าถึงได้
แบตมันจะหมดค่ะ เมื่อกี้สอนมาสองชั่วโมงไง
จะเป็นการบันทึกเท่านั้นแหละ
อ่ะ โอเคมาสดๆเลยไม่ใส่หูฟัง
ซึ่งไม่ต้องอยากเอาตัวมาร่วมกันเนาะ
เนาะ
ละครใน
เสียงมันจะก้องไหม อ่ะ ใกล้จบแล้วแหละอืม
เป็นกลอนแล้วก็มีบทพูดนะครับแสดงท่าทางแล้วก็อ่านกลอนไปเรื่อยๆนี่แหละครับคือ
อ่ะโวหารค่ะ การใช้โวหารนะคะ
ละครใน
อ่า เปรียบเทียบสิ่งที่เป็นนามธรรม เปรียบเทียบสิ่งที่เป็นนามธรรมอีกแล้ว
นี่คือตรงนั้นนะ
ก็คือ เห็นไหมเสาหินแปดศอกตอกเป็นหลักเอาเสาหินมาเปรียบเทียบกับหัวใจของคน
ในเรื่องย่อ กูไม่อ่านหน้านี้ มันหลายตัวละครเกินในในเรื่องย่อนะครับเอาทีนี้ก็คือในเรื่องย่อของรามเกียรติ์
นะคะหัวใจของคนที่ถูก น้ำซัด อ่าถูกผลัก
ครูจะพูดถึงแค่ตอนศึกมายาลาบนะครับศึกมายาลาบมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับเพราะมายาลาบไปจับตัวพระรามมา
นะคะถูกโยกถูกคลอนเป็นไงคะ ใจมันก็หันเหได้เนาะให้เรารู้จักฟังหูไว้หูนะคะ
ทีนี้ถ้าใครทำในอะไรนะ ใบงาน
อืม หันเหได้อ่ะอีกอีกนิดเดียวจะจบแล้ว
ใบงานที่ครูให้ตั้งแต่แรกโครงเรื่องนะพร้อมกับวาดรูป ถ้าใครทำถูกจะรู้เลยว่ามันตอบว่าอะไร
นะคะ อ่ะ เล่นเสียงสัมผัสค่ะ
คือถ้าเขียนโครงเรื่องเนี่ยมันจะเรียงเลยเป็น step เลย
จักษุ
พอมายาลาบมันไปจับตัวพระราม
เหล เหล
จับไปใช่ไหมก็คือเสก
ลิ้วไพร่
ไล่มนต์ที่ว่า
พลิ้ว พลิก เพลเพลเพลเลเลเล
เสกให้หลับ
อ่าใช้ตัวอักษรซ้ำๆกัน
ขณะพระรามนอนอยู่ในป่าหนุมาน
เล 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 เพลเพลเพลเห็นไหมนี่
ยังไปจับตัวไม่ได้นะ ความคิดของมายาลาบ
เล่นสัมผัสอักษรนะคะ
ก็พอไปจับมาได้ก็
ไป เรียนเสียงธรรมชาติค่ะสัทพจน์สัตเสียง
เอาลงไปที่เมืองบาดาลแล้วหนุมานตามไปช่วยนะครับแล้วก็ไปเจอกับลูกของ
เนาะ สัตเสียงนะคะ
ตีกันไปตีกันมาก็รู้ว่าเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่ตีเป็นพ่อเป็นลูกกัน
ผาง เสียงผาง นะคะ เปรียบเหมือนเสียงเอามือตบสิ่งของตบหัวพาง
ก็เลย บอกข้า ลงไปที่ถ้ำบัวเออถ้าใครดูการ์ตูนจะรู้นะครับ
ผาง เห็นไหมนะคะ
บัวไปในเมืองบาดาลเลยก็ไปเจอนาง
มีเสียงธรรมชาติเช่น ถ้าเสียงน้ำตกค่ะน้ำตก
ชื่อนางอะไรวะลืมชื่อ สวะเอ้ยนางชื่ออะไร
ก็จะเป็นอะไรคะ สู
ชื่อกูลืม้ชื่อ
สู้ อ่า
ที่เป็น
เสียงปืน
เอ่อพิลากวนนั่นแหละครับพอไปเจอแล้วก็
ปืนเสียงดัง ปัง
พิลากวนก็
ปัง อืม
มีมี
ใช่ไหม อันนี้คือสัตพจน์นะเรียนเสียงธรรมชาตินะคะ
กูจำไม่ได้แล้ว ดูมานานแล้วเนาะ
บทนี้มีนะ
นั่นแหละแล้วก็ถามกันไปถามมาบอกกัน
ตบหัวผางเดียวม้วนจึงควรล้อเห็นไหมตบเสียงพัง
เอาง่ายๆคือพิลากวน จะมี
นะคะ
วัยวิทย์เนาะจะมีอีกคนหนึ่งที่
อ่ะไป มีเนื้อหามีคำสอนที่หลากหลายค่ะ
ที่ที่แบบว่ามายาลาจับไปขังแล้วทีนี้พิลากวนก็จะช่วยเป็นลูกหรือเป็นอะไรเนี่ยกูจำไม่ได้
สอนให้เห็นความสำคัญของปัญญาแต่อย่าอวดรู้ ครูเคยเป็นคนที่
แล้วทีนี้ ก็บอก
ไม่รู้ตัวว่าตัวเองอวดรู้
ครับนั่นแหละบอกบอกแล้วก็
จนมีคนมาบอกครูว่า
ทำให้มายาลา
เธอไม่รู้ตัวเหรอว่ามีคนไม่ชอบเธอเพราะเธอ
ต้องเจอกันหนุมานแล้วต่อสู้กันที่จริงเรื่องไม่มีอะไรเลย ก็ลงไปเมืองบาดาลก็จะต่อสู้กันแล้วก็
รู้เยอะ <laughs> เคย คือเราไม่ได้
หนุมานชนะเพราะนางพิลากวนบอกความลับ
เราไม่ได้จะอวดรู้หรืออะไรคือใจตัวเราเองนะคิดว่าเราไม่ได้เป็น
ก็ชนะถ้าไม่บอกไม่ชนะเพราะต่างคนต่างเป็นอมตะ
เคยตอนฝึกสอนก็คือ
ก็มายาลาก็อมตะเหมือนกันฝั่งนู้นใจผู้หญิงคู่เนี่ยเออเป็นผู้แบบ
อ่าเวลา ครูถามอะไร ครูที่อยู่ในโรงเรียนถามอะไรครูก็จะเป็นคนที่
บินอยู่ไหนก็ไม่รู้ซึ่ง
ยกมือตอบตอบตลอดตอบตอบตอบ
มันที่จริงมันเป็นเรื่องที่หาแล้วแบบ ไม่ต้องอะไรมากนะ
ตอบตอบ ตอบจนมีคนไม่ชอบอะค่ะ
หนุมานก็เป็นคำสาปนะหนุมานโดนสาปตั้งแต่เกิด
ตอบจนมีแบบเพื่อนเพื่อนไปฝึกสอนด้วยกันอะ
ที่จริงมันเป็นพรนะครับแต่
เขากระซิบกัน
เป็นคำสาปก็คือ
ว่าเฮ้ยแบบเก่งเหรออะไรเงี้ยรู้ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
หาว่าเป็นดาวเป็นเดือน แล้วก็อะไร ตายแล้วฟื้นด้วยลมพัดผ่าน
เห็นไหม เราแค่ตอบคำถามกลายเป็นเราอวดรู้
ก็คือหนุมานเนี่ยลมเป่าก็ตื่น
จนครูอาร์ตมากระซิบบอกว่าครูอาร์ตก็ฝึกสอนด้วยกัน
เป็นอมตะนะ โลก โอ้โห
แล้วได้ยิน
เก่งกว่า
ได้ยินเพื่อนอะ
ตัวอื่นที่ว่ามีหัวใจนะแต่หนุมานเนี่ยโอ้โห
ว่าครู ก็เลยมาบอกว่าเธอรู้ตัวไหมเนี่ยว่า
สุดๆจริงๆก็คือลมเป่าตื่นเลยเพราะอายุเขาพาย
เขาคิดว่าเธอน่ะอวดรู้นะ
เขาพายเป็นเทพแห่งสายลม
ลองเงียบบ้างลองทำตัวไม่รู้บ้างดูสิ
แค่นี้เอง ต่อสู้กันเลยหนุมานชนะมันเป็นพระเอกก็ต้องชนะ
อ่าเขาก็เตือนครูครูก็เลยทำตัวไม่รู้
ใช่ไหม คือการ
เออก็ก็ก็เราก็รู้แต่เราไม่ตอบไม่แสดงออกมากนะคะเพราะ
ใจ จบ ช่วยพระราม
จริงๆแล้วอ่ะนิสัยคนไทยเลย
นี่เรื่องเรื่องแค่นี้เรื่องย่อ
เห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองไม่ได้
เก็บเนาะก็คือแต่ถ้า
อ่าจริงไม่จริงถ้านักเรียนทำอะไรเก่งสักอย่างหนึ่ง
เอาเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่อง ใหญ่เลยของ
นะคะหนูเก่งอ่ะหนูมีพรสวรรค์ด้านเนี้ยแต่
รามเกียรติ์ สุดๆนั่นเอง
สังเกตนะมันจะมีคนที่ชอบเรา
ยาวมากรามเกียรติ์เข้าไปดูการ์ตูน
กับคนที่อิจฉา
เป็นร้อยตอนนะ
คนที่ชังเรานะมันจะมีนะคะดังนั้น
เรื่อง เยอะ เอาเป็นว่าเราเน้นเน้นเสียงมายนา
ครูไม่อยากให้หนูเป็นเหมือนครูที่ครูเคยเป็น
ว่ามันเกิดขึ้นยังไงมันจบลงยังไงนะ
นะคะ เรามีสติปัญญาที่ดีได้แต่เราอย่าอวดรู้จนเกินไป
โอเคนะ ใครสงสัยอ่านละเอียดเลย
อย่าอวดรู้จนเกินไปอย่างทุกวันนี้ถ้าไม่มีใครถามแบบมาเรียกถามตัวตัวครูก็ไม่บอกนะว่าครูรู้
เนี่ยเห็นไหมพระนารายณ์อวตารลงพระนามโอรสของเขา ทศรสกษัตริย์กรุงอโยธยาเนี่ยเห็นไหมมีอโยธยามา
<laughs> ครูก็มีความป้องกันตัวเหมือนกันครูก็กลัวคนอื่นเกลียดนะคะ
อินเดียมีที่ไหนถูกไหมครับก็คือ
เนี่ย ตรงกับสำนวนสุภาษิตไทย
เขาเปลี่ยนเรื่องเป็นแบบว่าเป็นไทยมากๆเรื่องแต่งโอ้คิดมาก
จงเรียนคมเรียนเถิดอย่าเปิดฝักก็คือเป็นไงคะคมในฝัก คมในตัวเองรู้แค่ตัวเอง
สมรสกับนางสีดา
เรื่องบางอย่างไม่จำเป็นจะต้องให้ใครรู้ว่าเรารู้
ก็เป็นยุทธศาสตร์เท่านั้น
นะ เห็นไหม
โอเคขอผ่านเลยแล้วกัน
ถ้ารู้จริงนิ่งไว้อย่าใครรู้อย่าทำเป็นรู้มาก
อันนี้กัน เนี่ยเห็นไหม ก่อนเห็นไหมครับเนื้อเรื่องย่อก่อนตอนศึกอะไรบ้าง
เคยเจอคนที่ อันนี้ก็ทำเป็นอันนั้นก็ทำเป็น
ต้องอ่านนะครับมันมันมันเยอะนะครับเยอะมากต้องไปดูเลยว่า
แต่พอให้ทำจริงๆทำไม่เป็นสักอย่างก็มีเหมือนกัน นะคะ
เป็นใครยังไง
ก็คิดเอาว่า
สุชีพวงพจน์
ตรงไหนเราควรทำตัวว่าเรารู้ตรงไหนเราควรอยู่เฉยๆเนาะ
มาอย่างไงพวกนี้ต้องไปดูการ์ตูนเลยครับไม่ดี มันจะละเอียด
อ่ะไปต่อเพราะว่าคนเรามันคิดไม่เหมือนกัน
ฟังครูได้ไม่ละเอียดหรอกครูก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
นะคะ
ครูก็ดูมานานแล้ว
สอนให้รู้จักคิดใคร่ครวญไตร่ตรองก่อนจะพูดหรือทำสิ่งใด
ข้าม อ่าทีนี้
อ่า อันนี้บ่อย
จะเป็นบทกลอน
อ่าเป็นคำสอนที่ใช้ได้จริงนะคะ
กลอนบทละคร มันจะเป็นกลอนแล้วนะ
ปากเป็นเอกเลขเป็นโทนี่เห็นไหม
มีเสียงให้ฟังด้วยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยฟัง
คำพูดของเรา ก่อนที่เราจะพูดเราเป็นนายของคำพูด
กลอนบทละครนะครับถ้า ให้พูดกันเข้าใจง่ายก็คือกลอนสุภาพ
แต่เมื่อเราพูดไปแล้วคำพูดเหล่านั้นเขาเป็นนายเราค่ะ
มันสามารถ อ่านตามหลักความสุภาพได้เลย
เป็นนายคือยังไงสมมุติวันนี้ครูพูดว่า
นะครับอย่าง
นักเรียนวันนี้เดี๋ยวเรา
ที่ครูบอกเนาะเจ็ดคำอ่านยังไงแปดคำอ่านยังไงเก้าคำอ่านยังไงแต่กลอนบทละครมันจะมีหกหมวดด้วยนะครับก็คือ
เจอกันนะคะสิบเอ็ดโมง อ่าครูก็เคยเป็นใช่ไหมเสร็จแล้ว ครูพูดไปแล้วนะแล้วอยู่ๆมีเหตุการณ์เกิดขึ้นฉุกเฉินกระทันหัน
อ่านละอีก มันไม่ยากครับหกคำก็คือสองสองสอง
แล้วครูจะต้องมาผิดคำพูดกับเธอโดยที่บอกว่า
ก็ จำด้วยนะหกคำคือสองสองสอง
นักเรียนคะวันนี้ไม่ได้เรียนแล้วนะ
เจ็ดคำ
นี่
สองสองสาม
ถามว่า
แปดคำสามสองสาม
ใจคนพูดกับใจคนที่
เก้าคำก็สามสองสามประมาณ
ฟังเป็นยังไงนักเรียนบางคนอาจจะเฝ้ารอ
แต่ไม่ใช่ทุก ไม่ใช่ทุกวัดที่จะอ่านแบบนี้เพราะว่า
ที่จะเรียนกับครูหรือบางคนโอ้ย
มันจะมีวัดที่พิเศษนะครับที่ว่ามันต้องอ่านผิดไปจากหลักมันถึงจะเพราะ
สบายใจแล้ววันนี้ไม่มีเรียนใช่ไหมคะ แต่ครูอ่ะครูจะรู้สึกไม่ดีทันที
เราก็ต้องเลี่ยงนะครับเข้าใจไหมก็เลยมันก็เลย
ครูเองนะ ถ้าครูพูดอะไรออกไปแล้วแล้วครูทำไม่ได้ค่ะครูจะรู้สึกแย่
อ่ามาดูเดี๋ยวจะ
เออครูจะรู้สึกโอ้ไม่ดีเลยอ่ะมันมันเสียปากอะค่ะเขาเรียกว่าเสียปากเหมือนกันถ้าหนูไป
พาไปฟังนะ นี่ใครเปิดหนังสือตามครู เฟิร์สมันได้เปิดหนังสือด้วย
รับปากใครคิดก่อนนะที่จะไปรับปากอย่าสัญญาส่งๆนะคะ
อ่าถ้าเปิดเปิดเช็คให้หน่อยนะครับว่ามันตรงกันไหมจากหนังสืออันนี้มันอยู่หน้าแรกนะครับ
ถ้าสัญญาต้อง รักษาให้ได้ พยายามให้สุดชีวิตเลยเพื่อที่จะรักษามัน
บทนี้บทนี้มันอยู่หน้าแรก
เคยมีเพื่อนนัดมาทำงานอ่า
มันอยู่หน้าแรก
เก้าโมง สมมติครูไม่สมมติหรอกเคยเกิดขึ้นจริง
ไม่ไม่มันอยู่ต้นบทไหมหมายหมายถึงมันอยู่ต้นเรื่องไหมต้นเรื่อง
ตอนอยู่มหาลัย นัดครูมาทำงานห้องสมุดตอนเก้าโมง อืม ครูก็มาเก้าโมงค่ะ แล้วครูมานั่งรอเขาจนถึงเกือบเที่ยง
โอเค อ่ามาดูวิธีอ่านนะครับ อันนี้จะเป็นการขึ้นหัวนะครับก็คือ
ครูก็เลยส่งแชทเข้าไปในกลุ่ม ทำงานกลุ่มด้วยนะถามว่า
เตือนตัวเอง นักเรียนจำไว้เลย
ไหนนัดกันเก้าโมงทำไมไม่เห็นมีใครมาเลย
กลอนบทละคร
แล้วเพื่อนครูเขาพิมพ์กลับมาว่า
ถ้าไปเจอในข้อสอบ มันจะขึ้นต้นด้วยคำว่าบัดนั้น
เออไปช้าหน่อยนะแกซักผ้าอยู่
เมื่อนั้นแล้วมาจะกล่าวบทไปประมาณสามคำเป็นหลักเลย
อ้าว ครูแบบอ้าว คือวันนั้นน่ะครูมีนัดตอนบ่ายไงพ่อแม่ครูมาหา
เวลาเจอต้องแยกให้ออกนะ
ครูก็อ้าว
ถ้าเป็นกลอนสุภาพมันก็จะเป็นแปดคำเก้าคำนั่นแหละขึ้นมาเลย
เฮ้ย เธอเป็นคนนัดเรา ทำไมเธอถึงพูดแค่ไม่ว่าง
เข้าใจเนาะ ถ้าเป็นกลอนดอกสร้อยก็จะเป็น
ฉันไปช้านะฉันซักผ้า
ขึ้นเอ๋ยลงเอย เอ่อขึ้นด้วย
ครูแบบหาหนังสือมารอที่โต๊ะอะ
ดอกเอ๋ยอย่างเงี้ยดอกไม้
คือเอาหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการทำรายงานอะมาวางที่โต๊ะไว้หมดแล้วคือรอแค่เพื่อนมา
ต่างๆว่าสมมตินะ แล้วพอวรรคสุดท้ายก็จบลงที่คำว่าเอย
แล้วเพื่อนห้าคนไม่มีใครมาเลย
อันนี้คือกลอนดอกสร้อยนะอันนี้ให้ฝาก
เหตุผลคือซักผ้ากินข้าวไปซื้อของอะไรของมันก็ไม่รู้
เพราะว่าดอกไม้ มันย้ำเลยสอบ ประจำเจอ
ถามว่าเป็นเธอเธอรู้สึกยังไงถ้าถ้าเธอเป็นครูรู้สึกยังไงคะ
อันนี้คือกลอนบทละคร
รอไหม
อ่ามัจฉานุ
ไม่ค่ะครูก็เอาหนังสือเข้าไปเก็บที่แล้วครูก็บอกว่า
คู่ใจแกล้วกล้าเห็นไหม
งั้นก็ทำกันเองนะ
ไม่อ่านตามสูตรนะครับ
<laughs> ครูครูมีความโมโหครูบอกทำกันเองนะ
ถ้าตามสูตรมันต้องเป็นมัจฉานุคู่ใจแก้วกล้าถูกไหมครับเนี่ยอ่านตามสูตรไม่ได้แต่ต้องเขาเรียกอะไรต้องเชื่อ
ไม่ได้ว่างให้ทั้งวันนะคะอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบ บางที เราไม่เห็นความสำคัญของคำพูด
ก็อาจจะเป็นสามสองสองอย่างนี้สลับกัน
แต่คนที่ฟังคนที่รอ
มัจฉานุคู่ใจแก้วกล้า
คนที่เป็นฝ่าย
ซึ่งอยู่ในสระคงคาหกคำ
เป็นฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะเขาเขาเขาจริงจังนะ เขารู้สึกนะ อะไรเงี้ยอืม
เป็นด่านรักษาชั้นใน
อ่ะพูดเนี่ย
สามารถเอาดินสอจิ้มให้ได้นะครับ
จะพูดอะไรออกมาคิดให้มันดีก่อน
โอ้ยมันมีให้อ่าน
พอพูดไปแล้ว มันเอากลับมาคืนไม่ได้นะคะ
ราตรีทุกคืนเคยเที่ยว
อ่ะไป
ลดเลี้ยวตระเวนทางใหญ่
สอนให้พิจารณาข้อบกพร่องของตนเองก่อน เพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไข
ก็สำ
อ่ะ อย่างอันนี้เห็นไหม
โอ้
อย่านอนเปล่าเอากระจกยกออกมา
ก็สำแดงแสงฤทธิ์
ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่งแล้วจึงนอนนักเรียนสังเกตตัวเองนะ
เกรียงไกร ขึ้นไปจากท้องชลธาร
ระหว่างเราเตือนตัวเองอ่ะเรามองเห็นสมมติก่อนนอน
มีการเว้นวรรคนะ เดี๋ยวครูขอเลือกก่อนนะครับว่าจะให้
ลองทำดูก็ได้ ก่อนนอนลองย้อน
ยังไม่อ่านเลยนะครับอ่านเป็นคำนองสนอง
เหตุการณ์ในวันนั้นๆ ตั้งแต่เช้ามาฉันทำความดีอะไร
ทีละคน
ตั้งแต่เช้ามาฉันทำความชั่วอะไร
ถึงที่ขอบสระ
ย้อนกลับไป
ก็หยุดอยู่
เฮ้ย ไปทำแบบนี้ไม่ดีเลยว่ะอ่ะ
แลดู
เราเตือนตัวเองได้ค่ะ
ไปทั่วทุกสถาน
แต่ถ้ามีคนอื่นมาเตือนเฮ้ยวันเนี้ยแกไม่โอเคเลยอะ
เห็นวานอนเผือกผู้อหังการ
แกแบบ นิสัยเสียว่ะอะไรเงี้ย
ร่วมด่านผ่านทางเข้ามา
เราโกรธไหม เราก็จะมีความเคืองอะ เฮ้ยอะไรอะ
โกรธาพกฟันกระทืบบ่า
ตัวเอง ตัวเองก็ทำทำไมมาว่าฉันแบบนี้ อะไรเงี้ย ใช่ไหม
ตำหน้าออกยืนขวางหน้า
ดังนั้น ที่สุดเลยคือจงเตือนตนด้วยตนค่ะ มองตัวเองสำรวจตัวเอง
แล้วร้อง
แล้วก็เตือนตัวเองเอาวันนี้ฉันรู้แล้วฉันไม่ดี
ประกาศด้วยวาจา
ฉันจะ
เหวยไอ้
พัฒนาให้ดีขึ้น
คาลาใจชยัน
พรุ่งนี้ฉันจะทำให้มันดีขึ้น อ่ะ เราจะไม่โกรธตัวเอง เราจะไม่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนะ
ตัวเองมานี้จะไปไหน
แต่ถ้าเป็นเพื่อนบอกอะ เรารู้สึกไม่ดีนะคะเรารู้สึกไม่ดีเราอาจจะชังเพื่อนไปเลยก็ได้
ขอไข่ตัวเองนะตัวเองตัวเองมานี้จะไปไหน
หรือจะแบบพูดพูดสวนเพื่อนออกไปอะไรเงี้ย
ไม่กลัวชีวาจะอาสา
ทั้งๆที่ว่า เขาบอกว่าเพื่อนที่ดีคือเพื่อนที่บอกนะคะ เพื่อนที่บอกที่เตือนเรา
องอาจท่วมด่ากุมไก่กุมภัณฑ์
แต่แปลกที่เวลามีคนบอก
กูจะหักให้ยับลงกับกอง
คนเตือนเรา เราเป็นยังไง เราโกรธ เราโมโหใช่ไหมคะ
โกรธไหม นี่คือคำพูดที่พ่อพูดกับลูกนะเอ้ยลูกพูดกับพ่อนะ
เนาะอ่ะไปต่อค่ะ
เออเขายังไม่รู้นะเขาไม่ผิดหรอก
สอนให้มีใจหนักแน่น ไม่หลงเชื่อคำพูดยุยงโดยง่าย
อันนี้คือตอนแรกเลยที่
ใช่แล้วจงฟังหูไว้หู
ที่เจอนะที่เจอนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะ
นะคะ
เอาเอาเอาอันนี้เลยไหมล่ะ
ฟังหูไว้หู
สอบอ่าน
ได้ยินอะไรมาก็ตาม ต้องรู้จักพิจารณา
ถ้าให้อ่านทำนองสนอน่าจะได้อยู่เนาะก็เคยเคยอ่าน
รู้จักคิดก่อน ใคร่ครวญก่อนว่า
อ่านมันก็หลายบทหลายตอนแล้วเออมันไม่น่ายากนะครับก็
มันจริง มันเท็จ มันยังไงแค่ไหน
เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันขอคิดก่อนถ้าอ่านก็จะมีสองแบบก็คือ
ไม่ใช่ว่าเคยมีไหม มันจะมีอย่างหนึ่งอ่ะเคยรู้จักบ่างช่างยุไหม
ใครที่ สอบออนไลน์ก็คือท่องอ่านออนไลน์ก็เรียนเข้าไป
ชีวิตเรามันต้องเจอ
แต่ใครที่ไม่ออนไลน์ก็คือ
เจออีพวกบ่างช่างยุ
รอเทอมสองนะครับ
มันมีความอิจฉาริษยาอะไรเราบางอย่าง
ถ้าออนไลน์ก็อ่านวิดีโอแหละครับแค่นั้นเองจากหนังสืออ่านนะครับ
นะคะ อะไรบางอย่างนะคะสมมติว่าหนูรักกันกับเพื่อน
แต่ทำนองสนอแล้วก็
หนูมีเพื่อนสนิทเอ่อ
ให้คะแนนสนอฟังแล้วกันว่ากี่
อยู่ด้วยกันตลอดอ่าอยู่ด้วยกันตลอด
แต่ยังไม่บอกนะว่าให้อ่านบทไหน
เอ่อ อยู่ๆมีมือที่สาม <laughs> มีคนคนหนึ่งเข้ามา
ครูป หกเนี่ยครูว่าจะไม่
เพื่อนคนหนึ่งเข้ามา
แล้วแต่เรื่อง
แล้วก็มาบอกว่า นี่นี่แกไม่รู้หรอ
ว่าจะเอาบทไหน
เพื่อนแกน่ะมันนินทาว่าแกน่ะชอบไปหาผู้ชายเด็
นะครับเพราะว่า เอาที่ชอบแต่จะกำหนดให้อย่างเดียวก็คือว่ากี่บท
นะ แล้วเรา เอา
จำได้อยู่ใช่ไหมว่าบทมันเป็นยังไงเนาะก็หนึ่งบทเท่ากับสี่วรรคนะครับ
ไปหาผู้ชายอะไรเราก็จะโกรธเพื่อนเพื่อนคนที่อาจจะเคยสนิทกับเราที่สุดก็ได้
นั่นแหละครับคือหนึ่งบท
อยู่ๆเราก็เกลียดกันค่ะเพราะมีตัวนี้ค่ะ
บอกเลยไม่ต่ำกว่าแปดนะครับให้อ่าน
บ่างช่างยุ
อ่านสอบอ่านท่องนะครับแต่อ่านเพื่ออ่าน
นางบ่างช่างยุที่แต่งเรื่องแต่งราวขึ้นมา
อ่านทำนองสนอง ก็เรียกอะไรอ่านให้ครูฟังไม่ไม่ต่ำกว่าแปดบทเลย
ทำให้เราผิดใจกัน
ซึ่งอาจจะเป็นแปด
นะคะหนูอาจจะไม่ได้ไปถามเพื่อนข้างๆหนูเลยก็ได้ว่าเขาพูดจริงๆไหม
ก็เตรียมเรียบร้อยก็ได้ หรือจะเอาอันนี้ก็ได้อันนี้ได้กี่บท
หรือดีหน่อยอ่ะ
สองสาม
บางคนดีหน่อย
สี่ห้าได้แค่ห้าบทเองนะ
พูดว่าแจนแจนกับเนยเนาะ แจนก็ไปถามเนยเนย
แสดงว่าแปดบทยากอยู่นะ
เนยพูดจริงๆนี่อ่ะถ้าเนยบอกเขาไม่ได้พูดนะ
สี่แล้ว เอามาดู
อ่ะถ้าคุยกัน
เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง
ถ้าคุยกัน
เอา
มันก็จะถูกปรับความเข้าใจกันก็จะไม่ทะเลาะกัน
ที่ครูขี่ครูรถมานะเออ มาขี่ตาม
แต่ถ้าสมมติว่าแจนโกรธเนยไปแล้ว
แล้วขอเช็คนิดหนึ่งนะครับว่าได้ยิน
แจนโกรธเนยไปแล้วอ่ะ อุ้ยเนย ทำไมเนยพูดแบบนี้วะ ทำไมเนยใส่ร้ายป้ายสีเราวะ เออ หนูก็เกลียด เกลียดเนยไปเลย แยกกันอยู่ไปเลย ใช่ไหม โดยที่เราไม่ ไม่ได้ถาม ไม่ได้คุย ไม่ได้คิดใคร่ครวญ ใช่ไหมคะ ไม่ได้หาเหตุผล เนาะ นี่ ให้ระวังนะ ระวังไว้ให้ดีเลย คนประเภทที่เป็นบ่างช่างยุนะคะ แล้วหนูเองก็ควรจะมีวิจารณญาณให้ดีๆ ให้มีใจที่มันหนักแน่นมั่นคง หาเหตุผลประกอบให้ได้ ว่ามันควรจะ เชื่อมากแค่ไหนนะคะ อ่ะ สไลด์สุดท้ายค่ะ จบ อ้าว <laughs> จบแล้ววันนี้นะคะ จบแล้ววันนี้ วันนี้ไม่ต้องจดอะไรส่งครูทั้งนั้น แต่เดี๋ยวครูจะเข้าไปทำเกมให้นักเรียนจับคู่สำนวนกับความหมาย เดี๋ยวจบจากคาบ คาบนี่แหละค่ะ เดี๋ยวครูไปทำปุ๊บครูส่งให้เลย รับรองไม่เกินสิบนาทีครูทำเสร็จแน่นอนนะคะ เก็บเป็นคะแนนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปจอของเรานะคะ กลับไปจอของเรา ปึ๊บ อ่ะหยุดแชร์หน้าจอก่อน